นี่ละ
ปลานิลใหญ่
นี่ละมันได้ออกอยู่นั่น
ปลานิลใหญ่โอ้นิลใหญ่นิลใหญ่ใหญ่น้อยเอาอีกแล้วครับปลานิลใหญ่ปลานิลใหญ่โอ้มาแล้วนิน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 
หลังอ่ะ
เอ้ยนิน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 
นี่นี่น่าจะปากันเลยมันไม่ยกเลย
นิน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  สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับแล้วก็สวัสดีท่านที่เพิ่งเข้ามาชมช่องทำมาหากินถิ่นไทยครับ มื้อนี้ก็ มายกยอคือเก่าแล้วครับ ไม้เก่าไม้เดิม ท้ายเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ครับ มื้อนี้มากับเซียนยอทั้งเบิดหาเซียนครับมื้อนี้ จากสิหมานบ่หมานก็มาวัดดวงคือเก่าแล้วครับมื้อนี้เดี๋ยวมาลุ้นกันว่ามื้อนี้เซียนยอดี พ่อของใหญ่บ่นะครับที่ได้จับปลาบ่ที่หมานบ่ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ มุดไตยอแล้วนะ เจนลี่เขียงหมูประเดิมแล้วครับปลาตะเพียนจะได้ไม่ได้เท่ากันเด้อบาทที่นี่ <laughs> ไตยอ ประเดิมตัวแรกครับเจนลี่เขียงหมูจะได้ไหม
ไม่ได้ได้ไม่ได้
จะได้หรือเปล่าครับ ลงยอจากเซ็ตแล้วมือเนี่ย
สี่ห้า
เออสี่ห้าทุกมือลงห้าหกมือนี่สี่ห้า
โอ้น้ำมันเย็นดี
<laughs> น้ำเย็นบ่
เย็น
น้ำเย็นละปลามันอยู่ น้ำร้อนปลาเป็นน้ำเย็นปลาตายเขาว่า ประเดิมแล้วครับเจลลี่เขียงหมูตะเพียนหนึ่งตัว
ปลาโลโล
เสียนจูกอะประเดิมแล้วครับตะเพียน ตัวแรก
ละมั่งเย็น
เพียนตัวแรก กระมังไป หอมดินแห้งมันอยู่ในน้ำดินแห้งในกระมัง กระมังหรือสมุน
อ่ากะละมัง
กระมังตัวที่สอง
ปลาร้าเด็ดปลาร้า
ปลาจุ
ปลากะละมังนี่
กระมังดิ โอ้ผมยังเท่ว่าจะปลาตะเพียน กระมังใหญ่ หนึ่งตัว อย่างเอ้าเบนเห็น
กะละมัง เฮ้ยมาแล้วอุ้ยอุ้ยมาจุมาจุ
ปลายังปลายัง
กะทีนินโอ้ห่างเลยไม่บู
ปลายังปลาบู
แดงครึ่งว่าจะ
โอ้ว่าแต่ปลานิลไง เห็นดึงยุบยุบ ปลาบูปลาบู ปลาบูใหญ่ มาแต่ป่านิ้นใหญ่เว้ยดึงกับปัน โอ้หนึ่งตัวครับเก็บไป สะสมไปเรื่อยๆก่อน
ฉันได้ปลาเลยแพ็คตัวเดีย้ว
โอ ยายน้อยรักได้ปลา
ฉันได้จน เป็นลม
ได้ใส่ม้าเนี่ยปลานินตัวใหญ่อะนั่นสองตัวบักใหญ่เลย
ว่าทอดจนมันน้อย
โอ้ปลานินสามตัวรักได้ปลาย้ำใดเนี่ยผมบ่ได้ปลายายน้อยได้ปลาวะ
เอออยู่มองเดียวนั่นน่ะเอ๊ะเนี่ยเนี่ย
เอ้
บัวเอาย้อนไป
ยหมานได้หึ ฝูงนึงเลยวะเนี่ยยายน้อย กะละมังกะมังห้าตัว โอ้มาทีละฝูงสิกะมังกะมังเถอะนะ มาหลายตัวปะเนี่ย ทีละฝูง หาตัวเลยยายน้อย กะมังไปได้แต่นั่นน่ะ กะมังย้อหาเซนครับหาหกเซน
เดี๋ยวแค่
เป็นย้อสองสั้น สั้นนอกหกสั้นในหาเซน มาทีละสี่หาตัวไปสิก็พื้นอยู่มังก็ได้ แต่มาเถอะ เจลลี่ก็เอาละสองตัว
ต้องชิมเลยยิ้มมุกขึ้นมา ตัว
ว่าป่ายังว่าเล่นนึกดักนึกดักว่ะ ปลานิน
ปลากะละมังเนี่ย
ปลานินปลาจุ
บ้านนี้
ปลานินหนึ่งตัวแล้วครับเซนจู โอ้
เออสาม
กำมังเลยหน่อย สามตัวเลย มาเป็นฝูงครับกำมังครับ เก็บไปเรื่อยๆ เดี๋ยวได้เยอะเอง รอดหัวแต่นี่น้อย สี่เซนพอดีเนาะ
สี่ห้าพอดี
อืม จังนี้บ่รอดหัว นี่รอดหกเซนนั่นน่ะของเจ้าสองสั้นไปย้อสองสั้นแมันบ่
ฮะ เออห้าหก
รอดมงหกเซน
เออเนี่ยสี่ห้าน่ะมาทั่วเนี่ย
มองสีหานกับบ่ไปมันรู้ มังน้อยหนึ่งตัว มาแล้วครับมาแล้วครับเซลลี่เขียงหมู จับปลากระมังแล้วครับ
ลองแค่นี้
มังกระมัง เมนูปลากระมังก็เฮ็ดปลาล่าก็ได้ครับปลาส้มก็ได้
ปลาที่ทำสองบาทละมั้งก็ยังดี
ตากแดดทอดก็ได้ครับ เมนูปลากระมังเฮ็ดได้หลายเมนูอยู่ ทอดกรอบ
เกือบจะสิ
อืม
รวบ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 แล้วมาปรับนิ่นใหญ่
แล้วก็มังเวลาอยู่ในน้ำดิ้นแห้งๆด้วยคือป่าใหญ่นะ
กระมัง
แต่มันขึ้นถ้าขึ้นโคกรอบมันมันบ่ค่อยดิ้นหลุดซ้ำ
โอ้ยออกหูขาด
โอ้สามมาหอดมือแล้ว
เอ้ย
บ่อยากได้ป่ากระมังคือมีออบจัง
บ้า
<laughs> ปล่อยให้มันหลุด
มันขาดมันออกของขาดพอดีเลย
ออกหูใหญ่เด้อ เย็นหน่อย
ว่า
มาอีกตัวนึงแล้วหอยต้องแต่งแล้วจะได้หรือไม่ได้จะได้หรือไม่ได้
พอตา
ปลากระมัง โอ้กระมังหลายมือเนี่ย
ทำไมทำไมได้หรือไม่ได้
หมุนหมุนหมุน มันบอกมันบอกมากครับมันสลิดแล้วมันบอกหลุดเลย เกาะแล้วเงียง
ขาดหรอ
เงียงมันเจาะเกาะแล้ว เงียงหอยแล้ว
เจอเขาตื้อจากจากเขาจะที่ว่างไหนไม่เอา เดี๋ยวไว้มองนึงเราก็ย่างไปจังซั่นละ ขย้อนเด้อขย้อน
ลาคนขยัน
แต่ว่าเราก็ที่ไปหยิบดอกว่าเราอยู่แต่ตั้งโคกเราไม่ยกเลิกที่เขา
ดิดดอกมอให้น้ำเกียร์มาแล้ว เพิ่มพลังแล้ว อ่า
อีกอย่างเฮงเลย
ดิ้นยวบเลยเว้ยเนาะ มังกับกำมัง ก็ปันป่าเงี้ยเลยแหล้ว
ปั่นนึกว่าปั่นนิ้นเว้ย
แต่มันดิ้นยวบเลยแหล้ว กำมัง เก็บกำมังเรื่อยๆ
สองเลยยายลี่สี่ห้าใช่ไหม ป้าสิ สี่ห้า
กำมังสองตัว
เออสี่ห้าเลย
สี่ห้าเซน
โอ้ยอย่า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 
รอดรอดมองห้าเซนน่ะ
ได้ขึ้นจะได้อย่าอย่าอย่า ยอยอยอ
มังสองตัวครับเส้นลี่เคียงหมู เอาสองสั้นกันแล้วครับ ในซีข้างนอกห้าเซน มาอีกแล้วครับกำมัง
ได้จับเรื่อย
น่านยังไม่ได้จับหลุดไปก็
ขนาดนี้เลยกูยังไม่อยู่เลย
มาอีกหนึ่งตัวครับกำมังมันตัวออกไปว่างั้นหรือ
บอตัวนั่นรอด
เต
นี่ไงกว่า
ตัวนี้ว่ารอดเต
นี่เป็นรอด สองคนละตัว
มาแล้วครับมาแล้วครับใหญ่น้อยปลานินปลานิน
นี่ละ
ปลานินใหญ่
นี่ละมันได้ออกด้วยเลย
ปลานินใหญ่โอ้นินใหญ่นินใหญ่โดดซ้าย เอาอยู่ไหมตักยังไม่ได้ครับตักยังไม่ได้เออ เออได้แล้ว
แหงยัง
นินใหญ่นินใหญ่มาจนได้ ใหญ่น้อย
เยอะขึ้นนี้ได้ไหม
ได้หลายด้วยนะ โอ้แขนตึงเปี้ยเลยรักได้ปลา โอ้
น่ะ
พูดอ่ะ
น่ะบัลลังก์ก็ที่ว่าอืม
โอ้คนซื้อน้อยหมานเด้อมือเนี่ย นี่น้อยก็ว่าได้หลายเราเจ้าได้หลายกว่าเขาอีก โอ
บอกว่าเหลียวหาหมูก็บ่เห็นเว้ย
้ ปลานิ้นปลากระมังก็ตัวงามเลยเนาะ
งามวะ
มันลงได้เตะ
อือน้ำทิ้งเนี่ยบัลลังก์
เอ้ยเดี๋ยวลองมาคุณละท่านนะ
เนี่ยห้วยไปนี่ไปนั่นน่ะวางเนาะ
เดี๋ยวสั่งเบิ้งครับว่าจากโล
ชนกันจังเสีย ว่าที่ว่าเรายืดคอหาเราว่าที่เอิ้นหาจะไปลองเข้ามังนันนะว่าที่ว่าเสีย
ไม่ต้องการนะครับมือนี่เอากิโลมาเพิ่ม
โอ้มีกิโล
อืม
หามึงมีกิโลอย่างนี้
รู้ด้วยต้องรู้
กะคันคันว่าเขาวางไปยกขึ้นที่ติดน้องนั่งน้องนั่งขึ้นมาเลยห่วยมันบ่ได้กว้างไปซ้ำนั่นน่ะแล้วอันนึงอีกอันนึงฟากไปนั่นน่ะ
ก็ว่าตัวบ่เคยไปเนาะบางงานก็เลยอยากไปเบิ่ง
นี่ย่างเบิ่งย่างเบิ่งย่างเบิ่งแล้วมันบ่นั่นหรอกพวกห้ามนี่มันไม่เห็นมาเบิ่งคู่กันอย่างเนาะ
โอ้ ได้ตั้งห้าโลวะ
พูดน่ะ
พูดน่ะ เส้นข่าวยังเนี่ย
ยัง
ห้า
ได้เห็นอยู่
ห้าโลครึ่งคุณ
ฉันบอกว่าพวกข้านั่นนี่บ่ลงมาน้ำเฮามาจี้แล้วไล่ปลากันนะ
ได้ห้าโลครึ่งครับ หมานแล้ว
เดี๋ยวก็ได้ปลาก็ตัว
ช่วง เที่ยงเช้าเที่ยง
นี่ก็มา
ย้ายหน่อยได้หลาย
เพราะว่า
ห้าโลครึ่ง
ถ้าเป็นนี้จากตัว
ได้ปลานิ่หลายตัวด้วยตาดู
มีเวลาอยู่ครับจะไปลุ้นต่อ
งามๆเลย
ไอ้หมอ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วใหญ่น้อยเอาอีกแล้วครับปลาดินใหญ่ปลาดินใหญ่ นินรอบบันไปนั่นดิ้นไปนั่น นั่นปลานินบ่ นินใหญ่ สองนินแล้วครับใหญ่น้อยหมานเถอะ มังน้อย อันนี้นั่น หลุดจะได้แล้วนี่ออก เซ็ตปลากระมังจับเลียนเนาะ
ทำท่าเนาะ มันป่านี้เปล่า เป็นปลากระมังทำท่าเล่นๆจังว่าถามอย่างดูแค่ไว้ก็จังว่ามายกเนาะ
ปลายายออบ โอ้ยายออบก็ได้หลายด้วยนะ ช่วงเช้ามาหาเที่ยงครับ โอ้ปลานิลใหญ่ ปลานิลก็ได้ตั้งหลายตัว
หลายเลย
โอ้นิลเจ้าได้หลายตัวแล้ว โอ้เจ็ดตัวได้ได้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ได้ทออันน้อยนะเจ้าสี่ห้าโลพุ่นละ ของอันน้อยก็ได้ตั้งห้าโลครึ่ง ของอันน้อยได้ตั้งห้าโลครึ่ง เจ้าก็ได้อยู่สี่ห้าโลพุ่นละ ได้หลายอยู่หมานอยู่ประมาณได้จูบ
อืม
เจลลี่ท่านด้วย ก็ได้เอาไปแช่เย็นไว้เอาไปแช่
เอาพอแล้วแต่
นี่เน่า กระมัง มาเป็นฝูงละสามตัวสี่ตัวครับ
ถืออันน้อยก็ถือไม่เอาบ่ถือก็บ่ถือกันกับเจ้าเนาะ
เศร้าน่ะ อืม โอ้เพราะ ว่ามึงว่าบ่ถึงแล้วบ่มาแต่
กำมัง มังตัวงาม
นี่แต่บ่ได้จับเด้ แต่ที่หลังบอกว่า บ่ทันได้ยกดอก กำลัง ได้เอาย้อนลงน้ำที่หลังบอกว่าจั่งซี้
อืม
โอ้ กำมังครับกำมัง สองตัว
บ่ออกหรือบ่อยู่หัวมัน
กำมังสองตัว เงาจะเจ็ดเซนติ
โอ้
โอ้ยอย่าปลาเฮ็ดไดเนี่ย
ให้ซะแล้ว <laughs>
อย่าปลาดีแล้วเนี่ย
อย่าปากนะ
มุดจับซะนะ
รักแล้วปลา มังก็เขาจะเป็นเนี่ยจากที่เต็งๆเนี่ย
อันนี้ปลานั่นเด้อดีนั่นดีกับปลาตะเพียนเด้อเหยียบดีกับ
มัง
แล้ว
หนึ่งสองสามมุดลง
ว่า
เลิกวะแต่มันเลิกเหมือนบ่เลิกแล้ว
มาแล้วนิน
ว้าหยังอ่ะ
นิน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  เอ้ยนิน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 
นี่ไหนน่าแต่ปลากันเลยกันนั่นยกเลย
นิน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  มาแล้วครับปลานินปลานินไซส์สวยๆครับ
หมานหมาน
นินไซส์สวยๆ
แฮมจะไปพูดนี้ไปใส่สนะแฮมไม่เลี้ยวสนะจิ้ว
เนี่ยกับสันเบื้องมัน
แล้วนั่นบ่เอา
กำมังกำมังมาเรื่อยๆครับกำมัง
หาทางไหน
เรียกป่าท้อให้ได้มาถึกจับเอาล้นท้อกันหลุดก้น
เออ
อย่าถึงขั้นสลัดทิ้งเลยดิไม่ได้ดิ
ฝากเขาเรียกปลา ตกลงมากับ น่า
นาน
ก็พอรอดมารอดเนาะ
ตัวน้อยก็รอดได้ รอดยอ กำมังครับจับเรื่อยๆอยู่
บ่เอากับยันเนาะแล้วกะละมัง
เพี้ยนตายมองหมดแล้ว ยังยังเอ้ย
โอ้
กำมังครับกำมังมาสามตัว หอยต้องแตงต้องแตงแล้ว อ่านเจ๊กลี่ก็เอากำมังหนึ่งตัว
หามได้เลยจูบน้อยๆมันแพ้ดี แพ้ตายดี
กำมังเข่าดีครับ
เจ็ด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 มือมัน ไม่ได้เขาว่าได้ก็ได้น้ำเขา
คือแล้วดิ้นเลยยอแบบมันมวนง่ายง่ายไปอย่างไรอยู่คิดว่าต้องเกาะหน้าเกาะหลัง
ก็เลยเขาจะมีลำวงอีกบ่ เขามาจ้างลำวงอีกบ่
ลมลงใส่อ่ะ
ย่านยกกันด้วย
การอย่าง
เล่นน้ำคืนได้ไหม
นั่น
โอ้คือจะแห้งใช่หรอ
กำมังกำมังดินแห้งเด้อกำมัง ป่อนป่าใหญ่ด้วย
ตาตาลู
ยังยัง ยังยัง อ้า โอ้
กำมังครับถือ
ยังดีมันบอกดีก็มึงลองมาถือมึงบอกมาซ่าน
สุปปากเข้าสุปปากเลยพุ่น กำมังกำมัง
โอ้ยยังว่าล่าล่า
กูคิดฮอดพวกมึงหลาย
เสียนลีเขียงหมูก็จับครับเสียนจูก็จับสองตัว
อ้ามันไปตัด
มังกำมังมาแล้วมาแล้ว
เสียงเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเสียงคุยกัน
บ่ได้เฮหรอกเศร้าน่ะ
ไปมันเลยเขาจูปลาเขาไปหาเขา
กินข้าวแต่บ้านเที่ยงพุ่น
ใช่ปลาเขาว่างที่
เสียนลีหิวข้าวบ่ได้ปลาแล้วหิวข้าว
ไม่ใช่อ้อบเขาที่ไปใส่เขากินเขา จากเขาที่ไปทางไหน
กำมังตัวหนึ่ง
หนึ่ง เขาเนาะ
มังตัวหนึ่งกำมังตัวหนึ่ง
เขาหน่อยเดียวมื้อเช้า อาบน้ำแล้วก็กินข้าวหน่อยเดียว ยายพรขี่รถมายายพรไปทางใดก็ไปน้ำเนี่ย ไปบอกว่าซั่น เสา